ทาง เอ แบค Poll เขามีการไปสำรวจบรรดาผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี มานะครับว่าเขาจะรับผลกระทบมากน้อยขนาดไหน จากนโยบายทั้งค่าแรง สามร้อย บาท แล้วก็การปรับขึ้นเงินเดือนสำหรับคนที่จบปริญญาตรีเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับผลปรากฏออกมาว่าจากกลุ่มตัวอย่างทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเก้า ตัวอย่าง ซึ่งอยู่ในกรุงเทพปริมณฑลแล้วก็จังหวัดนำร่องที่ไปแตะระดับ สามร้อย บาทเนี่ยผลพบว่า แปดสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ฮะผู้ประกอบการส่วนใหญ่ได้รับผลกระทบมากจากการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำนะครับมีเพียงแค่ร้อยละ สิบสามจุดสาม เท่านั้นที่ได้รับผลกระทบน้อยก็แสดงว่าผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ทุกคนเนี่ยได้รับผลกระทบแต่ว่าจะมากหรือน้อยแตกต่างกันไปเท่านั้นเองขึ้นอยู่กับว่าท่านใช้แรงงานมากหรือน้อยนะครับ ถัดมาครับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี แปดสิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ บอกว่ารัฐบาลยังไม่มีความชัดเจนในมาตรการช่วยเหลือเพื่อที่จะมีให้กับ เอส เอ็ม อี ซึ่งได้รับผลกระทบจากการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำอันนี้น่าจะเป็นเสียงสะท้อนสามารถฝากไปถึงรัฐบาลได้นะครับว่าผู้ประกอบการเดือดร้อนก็ควรจะมีมาตรการอะไรออกมาช่วยเหลือจากนโยบายหาเสียงของท่านด้วยเพราะมีผู้ประกอบการถึง เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ที่มองว่านโยบายนี้เป็นการมุ่งหาเสียงหรือว่าคะแนนนิยมมากจนเกินไปนะครับ นอกจากนี้ครับยังมีการไปสำรวจเพิ่มเติมมาอีกครับเขาบอกว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นจากทั้งค่าแรง สามร้อย เงินเดือนปริญญาตรี หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทประชาชนส่วนใหญ่ร้อยละ เก้าสิบจุดห้า เขาพบว่าราคาสินค้าและบริการปรับนำร่องเพิ่มขึ้นไปเรียบร้อยแล้วครับถัดมาคือ หกสิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ พบว่าต้นทุนนายจ้างเพิ่มสูงขึ้นนะครับแล้วหนักยิ่งกว่านั้นฮะพอไปถามคนที่จบปริญญาตรีมาหมาดๆดูซิว่าคุณคิดว่าพอจบมาปุ๊บเนี่ยจะหางานทำได้หรือไม่อย่างไรพบว่าร้อยละ หกสิบสองจุดแปด นะครับเขาบอกเลยว่าคิดว่าจะตกงานนะครับก็แสดงว่าส่วนใหญ่กังวลว่านโยบายนี้อาจจะมีผลทำให้พวกเขาต้องตกงานและมีอยู่ร้อยละ สามสิบเจ็ดจุดสอง เท่านั้นครับที่บอกว่าไม่กังวลนะครับ พอเห็นสองโครงการนี้นะครับทั้งนโยบายค่าแรงขั้นต่ำ สามร้อย บาทกับเงินเดือนปริญญาตรี หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทก็ต้องยอมรับครับว่าบรรดาผู้ประกอบการเองก็ต้องเตรียมรับมือทั้งเรื่องของต้นทุนเช่นเดียวกันแต่ว่าอีกมุมหนึ่งก็อาจจะเป็นโอกาสทำให้เขาสามารถขยายฐานลูกค้าไปยังกลุ่มลูกค้าใหม่ๆได้ครับ มีการวิเคราะห์มานะครับจากศูนย์วิเคราะห์เศรษฐกิจของทาง ที เอ็ม บี เขาบอกว่าตอนนี้เราจะได้เห็นการแข่งขันที่ดุเดือดมากยิ่งขึ้นของบรรดาผู้ประกอบการด้านบัตรเครดิตครับเพราะเขาจะลงมาจับตลาดคนที่จบปริญญาตรีแล้วมีเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทคุณผู้ชมจะสังเกตเห็นได้นะครับว่าก่อนหน้านี้ทั้งธนาคารพาณิชย์บ้านเราทั้งนอนแบงค์ทั้งธนาคารพาณิชย์ต่างชาติจะมีการตั้งเรทในการสมัครบัตรเครดิตเอาไว้ได้เนี่ยขั้นต่ำถ้าเกิดแบงค์เคี่ยวๆหน่อยจะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น บาทต่อเดือนแต่ว่าตอนนี้เขาจะเริ่มลดในส่วนของรายได้ที่จะสามารถสมัครบัตรเครดิตลงมาเหลือแค่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทก็สามารถสมัครได้แล้วก็เชื่อว่าค่อนข้างจะเป็นประโยชน์ในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยแต่ว่าอย่าลืมครับเรื่องของวินัยทางการเงินก็ต้องเข้มงวดขึ้นด้วยนะฮะ มาดูข่าวดีกันบ้างคุณผู้ชมครับสำหรับใครที่ต้องการเดินทางกลับภูมิลำเนาในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับแล้วไม่มั่นใจว่าตกลงค่ารถจะขึ้นหรือไม่เจ๊เกียวจะว่ายังไงมีคำยืนยันฝากมาล่าสุดจากทางเจ๊เกียวคุณสุจินดาเชิดชัยนะครับเขาบอกนะครับว่าช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้นะครับได้ข้อสรุปหลังการหารือร่วมกันกับสำนักงานขนส่งจังหวัดนครราชสีมาบอกว่าทางบริษัทราชสีมาทัวร์จะจัดรถโดยสารเสริมให้บริการกับพี่น้องประชาชนอย่างเพียงพอแน่นอนทั้งขาไปแล้วก็ขากลับโดยจัดเพิ่มอีกประมาณหนึ่งร้อยคันนะครับระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด เมษายนและก็จะไม่มีการปรับขึ้นค่าโดยสารแต่อย่างใดนะครับอันนี้ก็เป็นข่าวดีนะครับว่าท่านจ่ายค่าเดินทางเท่าเดิมและรถก็น่าจะเพียงพอแสดงว่าก่อนหน้านี้ที่เจ๊มาขู่ว่าอาจจะมีการลดเที่ยววิ่งเพราะว่ายิ่งวิ่งก็ยิ่งขาดทุนเนี่ยก็สุดท้ายก็ไม่ทำตามนั้นแล้วนะครับ ไปที่หาดใหญ่กันบ้างคุณผู้ชมครับนอกจากช่วงบ่ายของวันนี้นะครับจะมีการแถลงข่าวยืนยันการเดินหน้าจัดงานมิดไนท์สงกรานต์ที่หาดใหญ่จังหวัดสงขลาแล้วอีกหนึ่งงานครับที่เริ่มต้นเปิดการจัดงานไปเรียบร้อยตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาก็คืองานมอเตอร์โชว์ สองพันสิบสอง นะครับหรือที่ใช้ชื่อเล่นนะครับว่าของดีชายแดนใต้ เมื่อเช้าครับผมมีโอกาสได้พูดคุยกับคุณประสานสุขใจนะครับผู้จัดงานมอเตอร์โชว์ สองพันสิบสอง ที่หาดใหญ่เขาบอกนะครับว่ายังคงยืนยันการจัดงานเหมือนเดิมก็คือเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ แปด เมษายนครับเพื่อเป็นการปลุกกระแสและก็เรียกความเชื่อมั่นให้กลับคืนมาสู่คนหาดใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยเขาบอกนะครับว่าสิ่งที่มีการปรับเปลี่ยนไปก็คือเรื่องของการรักษาความปลอดภัยที่ทางศูนย์การประชุมนั้นได้ไปร่วมกับทางด้านของสถานีตำรวจภูธรจังหวัดสงขลานำเครื่องเอ็กซเรย์เนี่ยมาติดตั้งเอาไว้เพื่อที่จะตรวจทั้งคนที่เข้างานรวมไปถึงรถยนต์ทุกคันที่เข้าร่วมงานอย่างละเอียดนะครับเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับคนที่มาเข้าร่วมงานสบายใจได้ว่าจะไม่เกิดเหตุร้ายขึ้นภายในการจัดงานนอกจากนี้ครับบรรดาบริษัทรถยนต์ค่ายรถต่างๆที่เคยสัญญาว่าจะเข้าร่วมแสดงภายในงานนี้ก็มาตามนัดนะครับไม่ได้มีการถอยหรือว่ายกเลิกไปแต่อย่างใดแม้จะเกิดเหตุระเบิดขึ้นเมื่อวันเสาร์ก็ตามโดยมาทั้งหมด สิบแปด บริษัทครับแล้วก็มีค่ายรถมอเตอร์ไซค์มา สาม ค่ายด้วยกันซึ่งการจัดงานนี้นะครับผู้จัดตั้งเป้าหมายเอาไว้ว่าจะมีคนมาร่วมงานทั้งหมด สองหมื่น คนตลอด สี่ วันของการจัดงานและจะขายรถได้ ห้าร้อย คันด้วยกันครับ ปิดท้ายครับความเคลื่อนไหวในแวดวงการลงทุนวันนี้น่าจับตามองมากๆครับด้วยความที่เราเจอปัจจัยลบนะครับจากต่างประเทศฝั่งสหรัฐก็คือธนาคารกลางของสหรัฐส่งสัญญาณว่าจะไม่ออก คิว อี สาม ส่วนฝั่งยุโรปปรากฏว่าผลการประมูลพันธบัตรของประเทศสเปนนั้นต่ำกว่าคาดจากคาดเนี่ยคือ สามพันห้าร้อย ล้านยูโรปรากฏว่าประมูลได้แค่ สองพันหกร้อย ล้านยูโรเท่านั้นก็เลยทำให้บอนด์ยิลด์ของสเปนพุ่งสูงขึ้นแล้วยังมีผลต่อเนื่องมาทำให้เงินบาทนั้นอ่อนค่าลงมาอีกครับเลยทำให้สุดท้ายครับช่วงครึ่งเช้าที่ผ่านมาหุ้นไทยเลยปรับตัวลดลงมารุนแรงทีเดียวครับ แปดจุดศูนย์หนึ่ง จุด ปิดตลาดครึ่งเช้าไปที่ หนึ่งพันหนึ่ หนึ่งร้อยเก้าสิบจุดศูนย์แปด จุด ด้วยมูลค่าการซื้อขาย หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาท แล้วอย่างที่บอกครับเงินยูโรอ่อนค่าเงินดอลลาร์เงินยูโรอ่อนค่าลงมาเงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้นก็เลยส่งผลทำให้เงินในภูมิภาคเอเชียอ่อนค่าลงมาเงินบาทช่วงเช้าก็เลยหลุดระดับ สามสิบเอ็ด บาทลงมาเรียบร้อยนะครับตอนนี้อยู่ที่ สามสิบเอ็ด บาทถึง สามสิบเอ็ด บาท สาม สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐจากปิดตลาดเมื่อวานนี้ สามสิบ บาท เก้าสิบสี่ ถึง เก้าสิบเจ็ด สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐด้านราคาทองคำเองก็ปรับลดลงเช่นเดียวกับสินค้าโภคภัณฑ์อื่นๆนะครับแต่ว่าบ้านเราเงินบาทอ่อนค่าก็เลยพยุงเอาไว้ไม่ลงมาแรงมากนักเลยทำให้ช่วงเช้าวันนี้ครับทองคำบ้านเราลดลงมาหนึ่งร้อยบาททองคำแท่งรับซื้อ สองหมื่นสามพันแปดร้อยห้าสิบ ขายออก สองหมื่นสามพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทครับส่วนราคาน้ำมันอันนี้น่าจับตามองมากนะครับเมื่อช่วงเช้าราคาน้ำมันบ้านเราในกลุ่มของเบนซินเพิ่งขยับขึ้นมา ห้าสิบ สตางค์แต่ปรากฏว่าในตลาดโลกร่วงลงมาล่าสุดนะครับสองเหรียญห้าสิบสี่เซนต์เพราะฉะนั้นมีโอกาสครับที่ในรอบสัปดาห์นี้หรือสัปดาห์หน้าอาจจะได้เห็นราคาน้ำมันถูกกว่านี้ครับพักกันก่อนครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเกาะติดสถานการณ์ในต่างประเทศกันต่อครับ